สวัสดีครับพี่น้อง มาพี่น้อง ป๊าด มื้อนี้ขอโทษขออภัยเอฟซีที่น่ารัก หมดมื้อบ่ได้ลงคลิปเลยพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้พาญาติพี่น้องไปโรงพยาบาลพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่สบาย เพิ่นข้ามมาจากฝั่งลาวเนาะ ญาติพี่น้องเพิ่นข้ามมาจากฝั่งลาว เพิ่นให้ แต่ว่าลาวมาแล้วก็ ลาวบ่จักว่าสิไปโรงพยาบาลจั่งใด คันให้สามล้อพาไปหรือให้หยังพาไป ลาวก็บ่จักกับเพิ่น เพิ่นว่า พอดีลาวรู้จักกับสาวมนต์เนาะ คนทางบ้านสาวมนต์พุ้นล่ะ พ่อกับแม่เพิ่นน่ะอยู่กรุงเทพฯ ก็เลยโทรมาบอกข้อยกับน้องมนต์ว่า พี่เพชรพี่มนต์น่ะ หนูว่านแน่ ข่อยว่านแน่ ให้ไปฮับยายกับหลานอยู่อั่นท่าด่านให้แน่ พาลาวไปโรงพยาบาล แล้วก็ลาวเขียนชื่อบ่ได้นะพี่น้อง ให้ข่อยไปเขียนไปหยังให้ พาลาวไปโรงพยาบาลนั่นล่ะ บัดนี้ก็บ่คันเซาอยู่ นอนคืนพี่น้อง มื้ออื่นแม่เพิ่นก็สิลงมาจากกรุงเทพฯ มาหาลูกชายเพิ่น ลูกชายเพิ่นเป็นไปเอ็กซเรย์ไปหยัง บ่าวเพชรก็เป็นธุระให้เบิดมื้อ ไปเอ็กซเรย์หมอว่าเพิ่นเป็นปอด เกี่ยวกับปอดอักเสบข้างในพี่น้อง ก็เลยเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ก็เลยให้นอนอยู่โรงพยาบาล ข้อยก็พาลาวไปจ่ายค่านอนโรงพยาบาลโน่นนี่นั่น ค่ารักษาอิหยังก็มัดจำไว้ครึ่งหนึ่งเนาะ ก็รอแม่เพิ่นมา มื้อออกโรงพยาบาลก็ยังจ่ายเคลียร์เรียบร้อย กว่าว่าสิแล้ว กว่าสิได้ไปจ่ายตลาด กว่าสิได้มานั่งเว้ากับพี่น้องเนาะ หมดมื้อ ข้อยพาเพิ่นไปตั้งแต่ 4 โมงเช้ากว่า 5 โมง ตอนกินข้าวกับน้องมนต์นั่นล่ะ โทรศัพท์ก็มาว่า พี่มนต์ ไอ้เพชรไปรับอันยายกับหลานให้แน่ เพิ่นสิมาโรงพยาบาล เพิ่นไปบ่เป็นไปบ่ถูก พาเพิ่นไปแน่ เป็นธุระแน่ ไปผมแน่เด้อครับ ว่าซั่น ไปก็ไป ก็เลยไปเรียบร้อยมากะ มื้อแลงก็สิได้อันซื้อข้าวซื้อน้ำ ซื้อแพมเพิร์ส ซื้ออิหยังนมไปให้ลาวอีก ลาวฝาก มื้อแลงก็ไปอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ไปเยี่ยมเพิ่น วันนี้หมดมื้อเลยบ่ได้ลงคลิปกันเลย นี่สาวมนต์ก็ได้หยังมามาเบิ่งกันพี่น้อง อันนี้เลยไปตลาดมา ว่าสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็จนเมื่อยแอแล เฮ็ดเรียงเรียบร้อยบ่าย 3 พอดี ข้อยก็เลยว่าลาวได้ห้องนอนแล้ว ของโรงพยาบาลเนาะ นอนร่วมกันนั่นล่ะ แต่ว่าก็ดีอยู่ดีๆ ก็ขึ้นไปส่งเพิ่นนะ อันนี้ผมสิไปรับลูกเพิ่นเด้อ ผมสิไปรับลูกผมเด้อ ว่าไงครับน้องมนต์ ก็เลยบอกลาวว่า ลาวก็เลยว่า งั้นนั่น ยายฝากซื้อโน่นนี่นั่นแน่ มื้อแลงจะเอามาให้ ว่าซั่น ก็เลยไปรับน้องมานากับแวะไปตลาดมาวันนี้ มื้อแลงจะเอาของไปให้ลาวเนาะพี่น้อง เอ้า น้องมานาก็ได้ไก่ กินจนว่า มื้อนี้ก็อยากมืดแหน่ขอโทษเพราะว่าบ่าวเพชรปิดประตูทั้งสองข้างเลยเพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงฟังเนาะสร้างเพิ่นมาเฮ็ดงานแล้วเพิ่นเปิดเพลงฟังมันดังแฮง ถ้าข่อยเปิดประตูแล้วเสียงเพลงมันเข้ามือถือข่อยก็อยากมืดแน่เด้อพี่น้องขนาดเปิดไฟแล้วก็ยังได้ประมาณซ้ำนี้อยู่หลังบ้านเนาะน้องมาน่าก็กินไก่หมดเป็นไม้พี่น้อง บ่อนไม้ดอกน่องของไง กินไก่เพิ่นได้กินไก่สาวมนมันก็ได้อิหยัง ผักอีตู บักส้มเขียวหวาน บักอื้อน้อย กาแฟ <laughs> นี่ก็ หอยแมลงภู่พี่น้องได้หอยแมลงภู่ นี่เพิ่นก็ได้แนวกินเพิ่นปิ้งปลาปิ้งกบปิ้งหยังก็ว่าไป ก็ได้ไก่ ตัวละ260 บาทพี่น้องเลยไก่ตัวนี้โอ้260เลย260 บาท ได้ไก่มาหนึ่งตัว ได้น้ำยานางถุงหนึ่งมีโครงการเกียรติอย่างน้อว่าแล้วว่ามีผักอีตูมีน้ำยานาง อันนี้ก็เป็น กับข้าวเพิ่นส้มตำส้มตึมเพิ่นสิซื้อมากินพี่น้อง อันนี้ก็ได้เฮ็ดพี่น้อง เอา นี่ก็ได้นี่รีวิวให้แล้วแล้วก็บอกให้ฟังว่า เดี๋ยวจะหน่อย FC ที่ว่าผัวเมียผีบ้ามันผ่านไปไสมันคือเงียบแต่ว่า ปกติมันสิลงคลิป <laughs> มาแล้วมื้อนี้คือบ่เห็นมันลงคลิปคันบ่เห็นก็ถามหากันเด้พี่น้อง แล้วบ่เบ็ดก็เลยบอกกันเลยว่า พาญาติพี่น้องไปโรงพยาบาลพี่น้องเพิ่นข้ามมาทางฝั่งลาวพุ่นล่ะ เอาวันนี้ก็สิมา เว้าพูดคุยกันให้มันจบคลิปข่อยเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็เห็นมีคอมเมนต์หนึ่ง เพิ่นก็เว้าว่า ก่อนนี้ข่อยเว้าคอมเมนต์ที่เพิ่นพิมพ์มาก่อนเนาะ แล้วก็เป็น FC ที่มาใหม่คือจังใดเขาก็บ่รู้เรื่องราวเพิ่งเบิ่งเขาก็บ่รู้หรอกแล้วก็สิเบิ่งมาโดดแล้วมั้งเนาะจังว่า ทุกวันนี้ว่าเราว่าเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่คำแก้ตัว ปากหมา ปากดีทั้งผัวทั้งเมีย จองหองหยิ่งยโส ไม่คิดถึงตอนสมัยนะเขาบอกแบบรวมๆที่เราพิมพ์มาหลายครั้งเนาะเอามารวมกันเลย ที่ข่อยคนนี้พิมพ์นะพี่น้อง ไม่เหมือนสมัยอยู่บ่อกุ้ง ตอนอยู่บ่อกุ้งนั่นกะ ยังไม่มีก็ทั้งกราบทั้งไหว้สู้มือนี่ข่อยก็กราบข่อยก็ไหว้คือเขา FC ผู้ข่อยสนับสนุนผู้ข่อยผู้คนเบิ่งด้วยความบันเทิงผู้คนบ่ได้ อยากคติมาจมมาว่าเขาก็ยกตึงเหงกราบคือเขาจังใดขอคือเก่าน่ะ ว่าผู้ข่อยนี่พอมีเงินขึ้นมาลืมตาอ้าปากได้ปากเก่งทั้งผัวทั้งเมีย ปากดีมีแต่แก้ตัวไม่ยอมรับความจริงแถไปเรื่อย ไม่มีทางยอมรับมีแต่จะคันบอกภาษาบ้านเรามีแต่ขี้ดึกหนาไปหนานะพี่น้อง แบบแถไปเรื่อยพูดตะโกหกจนเคยชินเคยโตว่าซั่นเนาะ จักข้อยไปโกหกอีหยังเนาะพี่น้อง คันสิเว้า ข้อยไปตั๋วอีหยัง ข้อยก็เว้าแต่ความจริงหมด คนมันหลายมุมมอง มันแล้วแต่เลยพี่น้อง ข้อยก็ห้ามบ่ได้ แต่ข้อยคิดว่าข้อยเฮ็ดคลิปด้วยความบริสุทธิ์ใจ และข้อยก็บ่เคยลืมโต ข้อยบ่เคยหยิ่งยโสจองหอง ข้อยเป็นจั่งใดข้อยก็เป็นจั่งซั้น ต่อให้ข้อยสิไปร่ำไปรวย หรือว่าข้อยสิจนลง ข้อยก็คือเก่า ข้อยเป็นคนสไตล์แบบนี้กับน้องมนต์ ขอแต่ผัวเมียบ่ค่อยเข้าใจกัน แต่ความจริงที่บ่ค่อยเฮ็ดคลิปออกไป คนบ่มักมันมีช่องแฉ เขาก็ย่อมแต่สิเว้าใส่ร้ายใส่ไฟบ่ค่อย แนวเขาบ่มักเนาะ พี่น้องต้องทำใจ คนมันบ่มักกัน มันก็ย่อมมองในแง่ลบกันอยู่แล้ว และคันหมู่เจ้าไปเบิ่งเพิ่น ก็เลยสิคิดตามคือเพิ่นว่า ก็ว่าข้อยก็บ่เป็นหยัง ข้อยก็ยังดำเนินชีวิตข้อยไปแบบ จัก ข้อยก็คิดว่าข้อยก็บ่ได้ไปโกหกผู้ใดแหม ข้อยก็เฮ็ดคลิปบ้านๆ ข้อยไป บ่รู้ว่าข้อยไปแถอิหยัง บ่รู้ว่าข้อยไปโกหกผู้ใด นิสัยข้อยบ่เคยเปลี่ยนแบบใด ลาวเว้ามาก็ให้ข้อยคิดได้สองแง่เด้ หนึ่ง ลาวว่านิสัยไม่เคยเปลี่ยน โกหกคนจนเคยชิน ไม่เคยยอมรับ แถไปเรื่อย ปากดีปากเหี้ยหมาล่ะ ลาวว่า แต่ที่เว้าแต่สมัยบ่ค่อยเฮ็ดคลิปแต่พุ้นมา ข้อยก็เป็นแบบนี้ สไตล์แบบนี้เด้พี่น้อง เพียงแต่ว่าซุมื้อนี้มันมีดราม่าขึ้นมาแหน่ เฮาก็ตอบเพิ่น ผู้เพิ่นพิมพ์ถามเข้ามา เฮาก็ตอบไป เดี๋ยวข้อยเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวข้อยว่าจั่งใด พี่น้อง ผู้ใดพิมพ์มาแบบใดข้อยก็ตอบไปแบบนั้น แต่ผู้เพิ่นมาดี ข้อยสิไปด่าเพิ่นกับน้องมนต์ มันเป็นไปบ่ได้ น้องมนต์คือกัน ถ้าเขาพิมพ์ด่าลาว ลาวก็มีหัวใจ ลาวก็ด่าคืน มันก็ต้องแฟร์ๆ กัน ถ้าเพิ่นยอม เพิ่นดี เพิ่นฮัก เฮาก็ฮักเพิ่นพี่น้อง ไผสิไปด่าเพิ่น มันเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง คนมาฮักมาแพงกัน สิไปด่าเพิ่น เป็นไปบ่ได้ดอก พี่น้องก็ลองคิดเบิ่ง พี่น้องได้ยินเสียงเพลงบ่ เสียงช่างเขาเจ้าเปิด ก็เลยได้เข้ามาปิดหมดทุกประตูเลยเด้อพี่น้อง มันกินไก่เขาเนาะมานะ พี่น้องลองคิดเบิ่งว่า สมมุติว่า คนเขาพิมพ์มาว่า น้องมนต์ สู้ๆ นะ พี่เป็นกำลังใจให้ บ่าวเพชรสู้ๆ นะ ทำคลิปของเราไป ตั้งใจทำคลิปออกมา พี่เป็นกำลังใจให้ พี่ไม่เคยข้ามโฆษณา พี่ไม่เคยดูให้เป็นค่าขนมน้องมะนาวเนี่ย เพิ่นพิมพ์มาแบบนี้ ข้อยสิกับน้องมนต์สิไปด่า มันเป็นไปได้บ่พี่น้อง พี่น้องก็ลองคิดเอา เฮาใหญ่แล้วเนาะ วันนี้คันเขาพิมพ์มาแบบนี้บัดนี้ ผัวเมียคู่นี้แถไปเรื่อย ไม่มีวันยอมรับความจริง จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน ไม่มีทางยอมรับความจริง โกหกจนเคยชิน พูดวันนี้พรุ่งนี้ลืมพูดแบบใหม่ แล้ววันนี้เขาอยากถามเนี่ยว่าเขาต้องตอบเพิ่นแบบไหน เขาต้องว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ มันเป็นไปได้บ่ พี่น้องลองคิดเบิ่ง เพิ่นถามแบบนี้เขาก็ต้องตอบแบบนั้น แม่นบ่ล่ะ
จ้างให้หุบปาก
เอาแม่เบิ่งกล้องให้พ่อหน่อย พอดีเลยมัน
อันนี้จ้างหุบปาก
เอามาให้แล้วไปตัวนี้
จะอาบน้ำ
ดูกล้องให้พ่อหน่อย เดินหรือเปล่า
เดิน
ได้กี่นาทีแล้ว
9
อันนี้ครับ โอ้ ไก่ตัวนี้มันโตใหญ่เนาะ ตั้ง 260 ตัวเนาะ
ข้อยซื้อได้แค่ 230
ฮะ
ข้อยเส้นใหญ่
อ๋อ อย่าบอกเลยว่าแม่ค้า แม่ค้ายกให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ให้เราร่ำรวย ให้เราประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่าง เนาะ เรื่องคลิปนี้ดีลาไปก่อน แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า แล้วมื้อนั้นก็จะกินอันนี้แล้วแล้วเราซื้อมา กินแล้วก็เลยพากันเอา
เตรียมเสื้อผ้าให้
เอานมเอาหยังไปให้
เตรียมเสื้อผ้าอีก เสื้อผ้าก็บ่มี
มีอีกที่แม่
ทั้งหลานทั้งยายเก็บเอาของมะนาวเอาของข่อยให้เราเปลี่ยน
ข้อยเห็นแล้วข้อยก็เหลียโตนพี่น้องเลย ข้อยไปซอยมื้อนี้กัน ลาวก็เป็นคนผู้เฒ่าเนาะ ลาวก็บ่ค่อยรู้หยัง หมอถามว่า เอาผู้ปกครองมาเซ็นชื่อให้หน่อย ข้อยเขียนบ่ออก <laughs> โอเค หมอเลยใส่อันข้อยนี่ล่ะเซ็นแทนให้ลาว แล้วก็บางหมอเพิ่นก็ให้ลาวจ้ำมันลายนิ้วมือเอา โอเคแล้วแม่เนาะ แล้วคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ